กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Mister komsun Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการไก่กุ๊กกุ๊กพาเล่นเกมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกมมาใหม่ครับ เกมนี้อยู่ในช่วง closed beta ด้วยนะครับ ทดสอบประมาณถึงวันที่ ห้า มีนานะครับ อย่างเกม Crystal of Atlan นะครับ เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี Open World นะครับ ลองเข้าไปดูอาชีพในเกมกันเลยดีกว่าไปไปกันเลย เกมนี้ก็มีสี่อาชีพให้เลือกนะครับ อย่างอาชีพนักดาบนะครับ นี่ Swordsman นักดาบนะครับ ดาบใหญ่ดาบใหญ่ อันนี้ก็คือนักมือปืนนะครับนี่ แล้วก็มี นักเวท อันนี้นักเวทนี่ ก็มีเคียวครับเคียว ลองแตกเข้าในเกมกันเลยดีกว่าไปไปกันเลย เราตอนนี้เราคุยกับในเกมครับเกมนี้สามารถเดิน ในแผนที่ขนาดใหญ่ครับ กดตรงนี้เพื่อทำ quest นะครับ ตอนนี้เราเป็น ด่านเนื้อเรื่องนะครับผจญภัย มันเป็นเกมแนวเล่นตามเนื้อเรื่องครับ เล่นตาม quest เล่นตาม quest แต่ตอนนี้เราก็อยู่กับด่านแรกกันเลย มา สำรวจเขตเหมือง ไป ลงล่างลงล่าง ผมเล่นเป็น Swordsman นะครับ นักดาบครับ โอเค เกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับ
有这么大的意见。
โอ้โห ใต้เหมืองนี้มีอะไรกันน่ะ โอ้ย หุ่นยนต์ แม่ เกือบไปแล้ว โครงสร้างทำงานอยู่ ให้เราหลบแน่ๆเลย เอ้ย ปั๊บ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  ครบแค่หนึ่งก็พอ อ้าว เริ่มใหม่ซะงั้น ปั๊บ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  ไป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 ลุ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  ลุลุหนีหนีหนีเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ฐานะพังตัว โอ้โหแม่งยังมีอีกเหรอวะเนี่ย อี เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้ว ค่อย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  เราอยู่ตรงนู้นดีกว่าเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ ให้มันเดินมาเราให้มันเดินมา โอ้โหไม่มีถึงกับสองตัว ป้าจิโต ชึบ ชึบ อุ้ยเฉียบไปนิดเดียวเอง หุยด่าอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยมันเดินมาทางนี้มันเดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะนี่อะไรวะนี่ มันเดินไปมันเดินไป เฮ้ย เอาคุยเกือบอุ้ยมันแดงเดินมาทางนี้ซะด้วย โอ้โหดีแล้วมันไม่เห็นดีแล้วมันไม่เห็น มันไม่เห็นเราก็ไปสิ เราจะอยู่ทำไมอ่ะโอ้ยเจอตัวนี้เจอตัวนี้เจอตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ยเราจะรอดไหมวะ ไปไปไป ไปเลยไปเลย เรียบร้อย แค่นี้แหละ โอ้โหเราถึงจุดหมายแล้วสินะ มีเสียงเพลงด้วย กดข้ามไป ก็จนภัยสัญญาของคุณเป็นยังไงข้ามข้ามข้าม อันนี้ความดุเดือด เอาท้าทายต่อกัน มา ชากสร้างเหมืองครับสร้างเหมือง นี่ แล้วก็อยู่กับในนี้ครับศูนย์โบราณ มา เริ่มตัวแรกเลย ดาบคาดมาเลยสิทำไมอะมีปัญหาเหรอมามามา ทำไมอะเออเอ้ย มีปัญหาเหรอ มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนตรงนี้พี่ห้าวตรงนี้พี่ห้าว พี่อยากเจอพี่อยากเจอ โหเราเจอบอสเลยอ่ะ ป้าที่โทโครงสร้างโกเลมโล มา อันติ ยะ กดตรงนี้เพื่อ super damage มา กด กดกระโดดแล้วก็ฟัน ฟันใช้ skill ฟันลง ยะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ทำไมอะไม่หาหรอพี่เก่งพอพี่เก่งพอทำไมอะทำไมอะ เออ ใช้ skill ใช้ skill เจอตีพี่ไปหน่อย ตายตาย ตายไปดิตายไปดิกดเพื่อ super damage เฮือ มันรู้ความสำเร็จไปทีละก้าว โอ้โหเสร็จสิ้น สิ้นสุดการผจญภัยนบัดนี้ ไป เราไปหาเฮนรี่ครับ โอ้ยยังไม่เจอมีเลียบหรือ ข้ามไปเถอะ มา เกมนี้ไม่มีโหมด auto นะครับ เดินเองนะครับแต่เกมนี้ภาพอย่างสวยนะครับ สวยจริงสวยจัง map ก็กว้างอยู่นะ นี่ มันมีแผนที่โลกอีกนะ โอ้โหย โอ้โหได้แล้วเหรอ พอดีเลย ไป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  แล้วสิบเอ็ดแล้ว กดอุปกรณ์ เอา กดติดตั้ง สวมใส่ แยก กดแยก กดยืนยัน อ๋อ อันนี้ระบบแยก กดตีบวก เพื่อมาตีบวกนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว พี่เข้าใจแล้วน้อง พี่เข้าใจแล้ว พี่เข้าใจแล้ว สวมใส่ สวมใส่ พร้อมไปยังอ่ะ พร้อมไปแล้ว เรามุ่งสู่สะพานหิน ไปกันเลย มา เริ่มความมันอีกครั้ง โอ้โห ดูภาพ ดูภาพกราฟิก อือหือ มีฉากแมสซีนระดับเท่ มาเลย มา go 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 ชึบ นี่ นี่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไปหาเหรอ ไม่มาหาเหรอ โอ้ย โอ้ย นี่ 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 ชึบชึบนี่ฟันไม่โดนฟันไม่โดน อ้าว โอ้ย เอ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เอ้า ยังไม่ตายก็ ยังไม่ตายก็ แม่ โอ้ย กระโดดขึ้น แม่งไม่ขึ้นเว้ย ชึบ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 เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย เกือบตาย โอ้ย โอ้ยแม่งมีระเบิดด้วย ให้ตายสิ มา มา มาสิ มาสิ มา มา ทำไมอ่ะ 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 มาสิครับ มาสิครับ มา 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 super damage มา มา ทำไมครับ ทำไมครับคิดว่าเก่งเหรอคิดว่าเก่งเหรอ เจอพี่หน่อยนี่ ระดับ เอส เอส นะครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไป ท้าทายต่อไปเลย ไปไป มา ทำไมอ่ะทำไมอ่ะมีหาหรอมีปัญหาหรอโอ้โหย อ้าวเราไปตีเห็นทำไมอ่ะ มาสิมาสิ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ฮะ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยดีครับเรียบร้อยเรียบร้อย ต่อไปเราก็ต้องไปทางนี้ใช่ป่ะ มันเกิดไหมครับมันเกิดไหมครับมันเกิดมาอีกแล้วมาสิพี่เก่งพอ มา มา ทำไมอ่ะเออ เจอพี่ภูมินักดาบระดับระดับหนึ่งไหมล่ะ ช่วยเหลือช่วยเหลือ เรียบร้อยโอ้โหไอ้นี่ก็เกิดมาอีกแล้วมามากันเลยไม่หาหรอไม่หาหรอ เจอพี่หน่อยนี้นี่ ไม่หาหรอ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ระดับ เอส เอส ระดับเทพเลยขอบคุณที่ช่วยเหลือนะครับไม่เป็นไร ไปกันต่อไปกันต่อ มันยังไม่จบมันยังไม่จบ โอ้มีฉากไหม เฮ้ยอะไรอะ ใครอะ โอ้โหย อย่าเข้าไปนะมันอันตราย ไปไปไปได้ ไม่นางมันเก่งขนาดนี้โอ้โหเสียงเพลง เพลงโคตรแสบแก้หูอ่ะโอ้ย โอ้โหยข้าม เอา ไป วิ่งหนี อย่างนี้เลยอ่ะ ไป โอ้โหเรามาหาเอมิลี่ครับ ไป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  นี่ โอ้โหดูดูดูกราฟิกครับนี่ เกมนี้มันปรับภาพอากาศได้เปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน ปรับได้หรือว่าดีมากเลยนะ อันนี้ก็ไปอีกที่หนึ่ง ทะลุแม็กทะลุแม็ก นี่ นี่เอาไปที่ตรงนี้มันมี monster ด้วยวะ มามาทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะฮะ ฮะฮะ ทำไมอ่ะ go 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 อ๋อ มันทำอะไรวะ ออกจากพื้นที่ มา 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 ทำไมอ่ะ ออกจากพื้นที่ว่ะบายจ้า นี่ครับ โอ้โห สุดยอด ต้นไม้อันสวยงาม เกมมือถือครับ เกมมือถือ โอ้โห สวยงามอาราม ในตอนกลางคืน โอ้โห ไปกันวะเนี่ย ชึบชึบ ชึบนี่ เกมนี้เขามีระบบ up skill นะครับ up skin เอาให้เพื่อ skin แข็งแกร่งนะครับ มันก็เหมือนทุกเกมแหละ ก็มีโหมดก่อนนะก็คือเหมือน MMORPG เลย แต่นี้มันเป็นแนว เล่นตามเนื้อเรื่องตามด่านนะครับ คล้ายๆกันเลย แต่เกมนี้สามารถเดินไปท่องโลกกว้างนะครับนี่ นี่ ไปไหนวะเราเนี่ย นี่ ดูโห นี่โซเทพดาบโซเทพดาบซะหน่อย อย่า ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลองลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ทดสอบถึงวันที่ห้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับไปละบ๊ายบายโชคดีครับไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บขอสักทีกันเถอะมามา หมั่นไส้มานานแล้วหมั่นไส้มานานแล้ว มาเลยอื้ออื้อ อื้อเรียบร้อย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่หาหรอไปละบ๊ายบาย ไปแล้วนะ จุ๊บจุ๊บ